ลูกหายใจครืดคราดเหมือนมีเสมหะในคอชอบมีน้ำมูกเหนียวเกิดจากอะไรคะแม่โบแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนะคะรูจมูกลูกของคุณนะคะยังไม่สามารถที่จะหายใจทางปากได้เหมือนผู้ใหญ่เรามีน้ำมูกหายใจครืดคราดจมูกบวมเขาหาไม่สุขสบายตัวกินนมก็อาจจะกินไปหยุดไปนอนก็จะนอนหลับไม่สนิทร้องไห้งอแงครืดคราดมันมีทั้งแบบปกติกับครืดคราดจากลูกป่วยหรือว่าครืดคราดจากสภาวะโรคบางอย่างนะคะครืดคราดเพราะว่าอากาศเปลี่ยนอากาศเย็นนะคะหรือว่าในบ้านมีแมลงสาบมีขนสัตว์นะคะคนในบ้านดูดบุหรี่คุณแม่ใช้แป้งฝุ่นเกสรดอกไม้นะคะมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า มีน้ำมูกหายใจครืดคราดเล็กน้อยเราดูแลลูกได้น้ำเกลือเนี่ยค่ะหยดลงไปที่รูจมูกลูกค่าละประมาณ สามถึงห้า หยดน้ำมูกเยอะมากซื้ออุปกรณ์ที่ดูดน้ำมูกลูกได้จะเป็นลูกยางแดงหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่สามารถดูดน้ำมูกระบายน้ำมูกลูกออกแบบน้ำมูกไม่เยอะมากก็ใช้แค่น้ำเกลือนะคะหยดก็ได้มูกแล้วเราเห็นว่าอุ้ยมีขี้มูกแน่ๆนะคะ cotton bud นะคะเนาะแล้วก็บีบน้ำเกลือใส่แล้วก็แคะนะคะเอาขี้มูกออกแบบลูกเล็กสามารถที่จะหอมแดงนะคะทุบนะคะแล้วก็วางไว้เหนือหัวแบบนี้อันนี้ก็ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าลูกโตมาหน่อยนะคะประมาณสักหกเดือนแล้วนะคะคุณแม่สามารถใช้ออยล์หอมแดงหยดนะคะที่เสื้อลูกหรือว่าผิวหนังลูกหรือว่าหยดใส่อ่างอาบน้ำให้ลูกก็ได้นะคะส่วนตัวแม่โบค่ะจะใช้เป็นตัวนี้อ่านะคะอันนี้คือจะเป็นออยล์หอมแดง MamaTales นะคะน้องเด็กที่เป็นแบบ จี ซิก พี ดี อะไรพวกนี้ค่ะก็สามารถใช้ได้ทำให้แบบหายใจได้โล่งนะคะคุณอ่าอันนี้อันนี้ซื้อมาจาก MamaTales นะคะน้องออยล์หอมแดงของ MamaTales นะคะ